สวัสดีจ้าพี่น้อง อันสวัสดีแต่เช้านะคะพาชวนกินกาแฟจะได้คึกคัก นึ่งข้าวอยู่พี่น้องเอ้ยนึ่งข้าวอยู่ นึ่งข้าวเสร็จแล้วก็ว่าสิแกงหน่อไม้จ้ะกำลังสิตำข้าวบอกข้าวเบือเนี่ย เตรียมผักไว้ใส่แล้วเนี่ย ตำข้าวเบือแกงหน่อไม้จ้ะ กินกาแฟไปนำจะได้คึกคัก พี่น้องกินแล้วไปจ้ะ โหบเดียวแล้วเลยเนาะ ไปตำข้าวเบือก่อนเด้อจ้ะ นึ่งข้าวไปพร้อม ข้าวใกล้จะสุกแล้วพี่น้องนึ่งกันนึ่งนิดเดียวด้วยจ้ะกินผู้เดียวค่ะเบิ่งแน่ หน่อยเดียวนึงลูกลูกเพิ่นกินข้าวผัดจ้ะไปโรงเรียนแล้ว เล่นอยู่บ้านก็กินผู้เดียวเฮ็ดกินผู้เดียวเลยจ้ะ แต่เช้าๆก็ตักไอ้เพิ่นเตรียมไปใส่บาตรอีหยังจังซี่นะจ้ะหุงเป็นข้าวเจ้าเพิ่นหยังเตรียมให้เพิ่นไปใส่บาตรเสร็จก็ แม่ก็จะมาเฮ็ดกับข้าวอีสานกินเนาะเพราะแม่คนอีสาน บางทีก็กินที่จะกับข้าวแบบนานๆน่ะ กินกับข้าวไทยๆ แต่ช่วงนี้ไปหากับข้าวได้แบบเป็นของของอีสานแบบเอามาเฮ็ดของอีสานน่ะ เลยกินกับข้าวอีสานจ้ะ ใส่น้ำปลาร้า ปรุงเครื่องไว้แล้วได้เพราะว่าหน่อไม้ก็ต้มไว้แล้วจ้ะ เอาขึ้นตั้งไฟแป๊บเดียวก็ใส่ได้แล้วจ้ะ หม้อข้าว ข้าวห้องกระซุกแล้วจ้ะพี่น้องเอายกลงก่อน ตั้งหม้อหน่อไม้ต่อเลยจ้ะ ต้มไว้เดี๋ยวจะไปหดน้ำต้นไม้อีกพี่น้องไม่ค่อยว่าง เดี๋ยว จะไปหดน้ำหน่อไม้อีก ตั้งหม้อแกงก่อน เช้ามากก็ยุ่งยุ่งเด้อพี่น้อง แต่ละเช้าก็จะเซตในบ้าน นี่ก็ ใส่ผักหวานน้ำแน่แกงหน่อไม้นะพี่น้องจะใส่อันผักหวานใส่ ผักแกนส้มหรือว่าผักก้านตรงก็ใส่ไปโหลดมีผักหยังก็ใส่ไปโหลดหมักกินหลาย หมักผักค่ะ เป็นคนที่หมักผักบ่ว่าผักดิบผักสดกินได้หมดจ้ะพี่น้อง กำลังตั้งแกงหน่อไม้อยู่เนาะจ้ะ คนก่อนเดี๋ยวก็เบื่อติดก้นหม้อ หันมาเด็ดผักแล้วบัดนี้พี่น้องเลย ผักก็เริ่มคือหม้อก็เดือดแล้วล่ะพี่น้อง ผักก็เด็ดใกล้จะเสร็จแล้วเตรียมแล้ว ในหม้อนี่ก็ปรุงไว้แล้วแล้วล่ะ ก็ไม่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งดอกตอนปรุงเครื่องนะย่านเป็นหินแบนเขา เอาตรงๆนะ กฎระเบียบเพิ่นก็หลายๆเด้อ แต่ก็สู้จ้ะ แบนอีหยังอีหยังก็ เห็นของเพิ่นบ่ได้เด้อจ้ะ เพราะว่าบ่ทันได้ผ่านกฎผ่านระเบียบ เห็นแบรนด์เห็นหยังมันก็ผิดกฎเพิ่นเนาะ มันก็ยังให้เห็นบ่ได้เด้เพราะท่านได้ผิดกฎบ่ทันมีคนมาจ้างโฆษณาสินค้าเห็นบ่ได้เด้อจ้ะไปรีวิวหยังก็บ่ได้เด้อถ้าเปิดโหมดมืออาชีพแล้วยากเด้อจ้ะพี่น้องแรกๆก็แต่ก็สิเฮ็ดไปจ้ะ อดเฮ็ดไปก่อน เดี๋ยวมันสักวันมันก็ต้องดีขึ้น เห็นยังบ่ได้เลยเดี๋ยวเขาไปอยู่ในเอาเจ้าของไปอยู่ในแบรนด์นี่ยังบ่ได้เลยจ้ะ เห็นแบรนด์มันนี่ เดือดเป็นตาแซ่บเลยเด้ ใส่เครื่องไว้แล้วแล้วแล้วจ้ะเนี่ยนะ ชิมก่อน ขาดยังวะ ขาดน้ำขาดความนัว ใส่น้ำปลาร้าต้มนะพี่น้องใส่น้ำปลาร้าต้มซุกนี่แหละ ง่ายดี จังได้นัวนัว น้ำปลาร้ากับใส่ฝา เฮ็ดแล้วจ้ะพี่น้องใส่ผักเป็นอันดับสุดท้ายแล้วจ้ะ ว่าแล้วขาดความนัวเติมน้ำปลาร้าไปแซ่บเลยจ้ะ <laughs> เปิดโหมดมืออาชีพนี่มันสิไปเข้าไปอยู่ในสินค้ายังบ่ได้ดอกจ้ะเห็นเห็นพวกยังก็บ่ได้การแท็กกันยังก็บ่ได้เลยจ้ะ เพราะเขาเป็นโหมดมืออาชีพเขาบ่รู้ว่าเขาจะแท็กเขาไปหยังเนาะ เสร็จแล้วเป็นอันเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องรอน้ำแกงเดือด พามาเบิ่งหน้าตาแกงมาใหม่ด้วยจ้ะ เห็นบ่เนาะบัดนี้เนาะนี่ เดือดโอ้โอ้โอ้แล้วพี่น้องเดือดแล้ว แกงหน่อไม้น้อยเด้อจ้ะอันหน่อไม้ใหญ่ขายค่ะ เมื่อวานนี่เพิ่นมาขอซื้อขายซ้ำเจ้าของได้กินแกงหน่อไม้น้อยเด้อจ้ะหน่อไม้น้อยก็แซ่บคือเก่า <laughs> หน่อไม้น้อยก็แซ่บคือเก่านะจ๊ะพี่น้องเนาะ จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้จำนี้แล้วจ้าสิพาไปรดน้ำต้นไม้เด้อเด้อจ้าพี่น้องบัดนี้จ้าสวัสดีค่ะ ไปเจอกันคลิปรดผักหรือรดน้ำต้นไม้เด้อจ้ารดผักสวนครัวเด้อจ้า